เตาแม่เหล็กไฟฟ้าชาร์ปสะดวกรวดเร็วปลอดภัยประหยัดพลังงาน
พี่เดียครับ ดูสูตรอาหารเนี่ยจะทำเมนูให้ผมทานเหรอฮะ
จ๋า <laughs> ไม่ใช่ค่ะ คือพี่ดูเนี่ยพี่ดูว่าพี่อยากกินอะไร แล้วพี่ก็จะให้อีกทำไง
โอ้โหนึกว่ามาเนี่ยจะได้ทานฝีมือพี่เดียซะหน่อยวันนี้
ไม่กลัวไม่อร่อย เอาเป็นว่าให้โจทย์วันนี้อยากกินอะไรที่อร่อยดีต่อสุขภาพแล้วก็ง่ายด้วยนะคะ เอาเข้ากับสูตรของพี่เนี่ยก็คือ Modern Living Solution สูตรสำเร็จสำหรับชีวิตทันสมัย
โอ้โหอย่างนี้นี่ไม่ยากเลยครับ
อืม
คิดเมนูออกแล้ว ตามไปทำกันเลยดีกว่า
เอาโอเคค่ะ
สำหรับเมนูที่เราจะทำในวันนี้นะฮะเรียกว่า Salmon Potato Deep Fry ครับ
โอ้โห แค่ชื่อก็น่ากินแล้วค่ะ
ว่าแต่พี่เดียชวนมาทำอาหารนอกบ้านเนี่ยบรรยากาศดีนะครับ
อ่ะถูกต้องค่ะ จริง ๆ แล้วทำอาหารเนี่ยนะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องอยู่แต่ในครัว เพราะว่าเรามีเตาแม่เหล็กไฟฟ้านี่แหละ สามารถทำอาหารที่ไหนก็ได้ในบ้าน หรือว่าจะเอาไปต่างจังหวัดก็ได้ เอาไปที่ระเบียง ข้างสระว่ายน้ำหรือว่าใครที่อยู่คอนโดเนี่ยก็เหมาะมากเลยค่ะ
สะดวกจริงๆนะฮะงั้นเดี๋ยวเรามาดูที่ส่วนผสมกันว่ามีอะไรบ้างสำหรับเมนูนี้ก็มี
ได้ มีอะไรบ้างคะ
Salmon แน่นอน
ค่ะ
มีอันนี้เป็นมันฝรั่งบด
ค่ะ
มอสซาเรลล่าชีส
ค่ะ
ครีมนะครับ
ค่ะ
พริกไทย
ค่ะ
ผงปรุงรส
ค่ะ
เกลือ
ค่ะ
เกล็ดขนมปัง
ค่ะ
แป้งอเนกประสงค์ไข่ไก่แล้วก็น้ำมันสำหรับทอดครับ
อืม โอ้โห แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ คุณผู้ชมเนี่ยมีคำถามมาเยอะมากเกี่ยวกับมอสซาเรลล่าชีส
อืม
หลายคนยังไม่ค่อยเข้าใจความแตกต่าง ว่ามันต่างกับชีสปกติทั่วไปยังไงอะคะ
คือปกติมอสซาเรลล่าชีสเนี่ยจะทำมาจากนมควาย
ควายเลยเหรอคะ
นมควายเพราะมีความข้นมากกว่า
อ๋อ นี่เพิ่งรู้นะเนี่ย
ครับผมก็จะเป็นการตกตะกอนของโปรตีนของในนมนะพอตกตะกอนปุ๊บเนี่ยจะออกเป็น
ค่ะ
curd
อืม
ครับผมเป็น curd ก่อนที่จะไปแช่น้ำเกลือนี่เขาเรียกว่ามอสซาเรลล่าชีสสีขาวแต่ถ้าสมมติว่าเอาน้ำออกมายิ่งขึ้นเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนิยมใช้ขูดบนพิซซ่า
อืม
นะครับรสก็จะจัดขึ้นหน่อยกลิ่น
กลิ่นอาจจะไม่ได้แรงมากอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ก็จะ ใช่ไม่ได้แรงมากฮะก็เลยคิดว่าจะเลือกใช้ในเมนูนี้
อ๋อ
นะครับกลิ่นไม่แรงมาก แล้วก็ที่สำคัญจุดเด่นของเขาก็คือเหนียวเวลา melt นี่เหนียวยืดนุ่มอร่อยครับ
คือหิวเลยอะค่ะ ลงมือเลยดีกว่านะอ่ะมันต้องใส่อะไรยังไงก่อนอยากกินแล้วค่ะ
โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะผสมนี่นะครับ
ทาด
อ่
ปั้นเสร็จแล้วค่ะ น่ากินมากเลย
ครับผม หลังจากที่ปั้นเสร็จแล้วเมื่อกี้นะฮะเราก็จะไปคลุกกับแป้งสาลีอเนกประสงค์
ค่ะ ค่ะ
ชุบไข่นะครับเสร็จแล้วก็ตามด้วยแป้งเกล็ดขนมปัง
โอ้ พร้อมกินแล้วต้องรอน้ำมันร้อนเท่านั้นแหละ
ใช่แล้วฮะ
นี่ดูเดือดแล้วนะคะเนี่ย
นะฮะก็เริ่มร้อนร้อนเร็วครับ
เตาแม่เหล็กไฟฟ้านี่ work มากนะคะ นอกจากจะสามารถเอาไปตั้งตรงไหนเพื่อทำกับข้าวได้แล้วเนี่ยยังร้อนเร็วมากด้วย
ใช่แล้วครับเราก็ไม่ต้องห่วงด้วยครับว่าจะมีลมเปลวไฟมันจะหายหรืออะไร
โบราณน่ะแบบนั้นมันโบราณ
ใช่ฮะ
ของพวกเราเนี่ยพายุมาก็ไม่หวั่น
<laughs> นะไม่ไหว
ยกเว้นฝนตก
ฝนตกนี่ก็ตัวใครตัวมันน้ำมันนะฮะ
<laughs> อูนี่มีหลายเมนูด้วยนะคะ หมายถึง อบนึ่งก็ได้ ต้มซุปก็ได้
ครับ
ต้มโจ๊กก็ได้ ตั้งเวลาปิดเปิดก็ได้อีกด้วย อุ่นก็ได้ฮอตพอตก็ได้ไฟแรงไฟอ่อนผัดทอดได้หมดเลยค่ะ
สำหรับเมนูอื่นนะฮะถ้าเราจะใช้ทำผัดนะฮะก็เพิ่มกำลังไฟได้แต่เมนูนี้ขอประมาณหกร้อยวัตต์พอ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวข้างในชีสยังไม่ละลาย
อืมน่ากินน่ะ ดีจังเลยค่ะ เดี๋ยวกลับไปทำให้ที่บ้านกินอีกอะ
<laughs>
และก่อนที่เราจะชิมกันเนี่ยนะคะ ก็ต้องขอบคุณอีกอีกเช่นเคยนะคะ
ยินดีครับ
เมนูเนี่ยโอ้โหเลิศหรู แต่ว่าทำง่ายทุกสัปดาห์เลยค่ะ สัปดาห์หน้ายังอยู่กับพี่อีกนะ
ครับผม
เอาง่ายๆ แล้วก็อร่อยๆด้วย ส่วนคุณผู้ชมค่ะ ถ้าเกิดอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็เข้าไปเลยค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยซิตี้ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือว่าถ้าเกิดอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับการทำ ดี ไอ วาย อาหารฟิวชั่น หรือว่าการตกแต่งอาหารบนจาน แล้วก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ชาร์ปวีคลับ ดอท คอม ค่ะ ส่วนตอนนี้ ส้อมคนละเล่มที่บ้านเรียกคนละอัน
คนละอัน <laughs> ผมก็เรียกคนละอันเหมือนกัน
ใช่ไหมจึงคนละด้ามอ่ะเรามากินเลยไหมคะ
คนละด้าม ครับ
คนละลูก ครึบ